สวัสดีครับ น้องแพรวา
โดนคุกหมดแล้ว ทำงานมา2 ปี
แมงโก้สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะคะพี่น้อง เหลืออีกเวลาไม่ประมาณ10 กว่าชั่วโมงนะครับเพลงผลงานซิงเกิลแรกผลงานเพลงแรกในชีวิตของน้องกาฟิวจะสิออกให้พี่ๆแม่ๆได้รับชมพร้อมๆกันทั่วโลกแล้ว
แม่อย่าลืมไป ดูด้วยนะคะ
ไปอะไรคะ ไปอะไรคะ
ไอ้บางงาน
ไปปั่นวิวให้ไอ้กับวิวจ้ะ
เพลงยังก่อนลูกเพลงยังก่อน
โอละนอฝันเอ้ย
เพลงอะไรดีบ่
นะ
ดีบ่อีหลับตอนอีหลับไปเบื้องง่ายดีบ่
หนูร้องไห้ตามเลยค่ะ
อ่ะร้องไห้ทำไมอ่ะ
มันมีฉากเศร้า
หรอ
ต้องไปดู
อ๋อใกล้แล้วตื่นเต้นพี่น้องฝากไปเด้อ ใช่ไหมร้องไห้เลยเหรอ
เดี๋ยวว่าถามแม่มากรุงเทพพากันหมานบ่
ร้องไห้เลยค่ะ พี่เจมบอลไม่หนูไปไม่ทันฉากนั้น แต่ว่าพี่เจมบอล
มันบ่หมานกูบอกว่าอย่าพากันกึ่งหลาย
บอกว่าร้องไห้ตาม
แล้วหนูก็ร้องไห้เลย
หนูไปไม่ทันฉากนั้น
เพลงโตเป็นธรรมชาติไงลูก
เออ
เห็นแล้วใช่ไหมคะ เห็นสคริปต์กลุ่มปิด วันที่27อ๋อ26ปิดวงเราแล้วใช่ไหมหนูได้ร้องเพลง
ผู้ใดกึ่งหลายแล้วมันผู้ใดเงินหูจากว่า
พี่ฟิวจะได้ร้องเพลง
หนูได้ร้องไหม
ลองด้วย
แมงโก้ด้วยใช่ไหมเห็นแล้วรับทราบแล้วใช่ไหมลูก
เอาเปิดโอกาสให้
เอ๊ะ
แต่ก็ต้องกึ่งนะลูก
เออ เราอย่าเพิ่งให้รู้ว่าเพลงอะไร เดี๋ยวเรา
แต่ว่ามีโชว์แน่ๆค่ะ
เดี๋ยวรู้สึกมีผู้ใจดีเพิ่นมาแจก
มีโชว์พิเศษแน่ๆ
แต่อย่าลืมเลยว่าตอนเนี้ยพรุ่งนี้น่าจะออกประมาณเช้าไหม
อย่าไปซ่อนกันอย่าอายคือหลายดอก
คะ
เดี๋ยวอีกจักชั่วโมงนึง
บ่มีหยังดอกพี่น้อง แดนเซอร์
ตอนเนี้ยมาจากบ้าน
ตอนนี้กี่โมงคะ
แดนเซอร์ไส้แทบใจกันลอยอยากอายผู้เบานักร้องสยามผู้ไทย
น่าจะออกประมาณช่วงเช้าๆนี่แหละเพลงพี่กาฟิว
พ่อบอยบอก9 โมง
9 โมงใช่ไหมเดี๋ยวนะเออน่าจะใช่เพราะว่าตอนนั้น16น่าจะนี่แหละ <laughs> โอเคทุกคนนั่นแหละจ้ะฝากพี่ๆแม่ๆนะครับฝากกดติดตามผลงานเพลงแรกของพระเอกกาฟิวนะครับ
ที่ไหนก่อน
ผลงานเพลงโอ้ละหนอฝันเอ
ฝันเอ่ย่ค่ะ
ยนะครับ ดังไม่ดัง ดังไม่ดังจังใดจะขึ้นอยู่กับพี่น้องให้การสนับสนุนให้การต้อนรับนะครับ หวังว่า ที่ดังเปี้ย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 งที่ศิลปินท่านอื่นนะคะ
เอาตัวยืนมามูเห็นหยัง
เพราะมากค่ะ
ลองบังดูมวนอีหลีคือแค่ว่าบาบอ
แค่ชื่อเพลงก็พอแล้ว
ลองเหมือนเส้น
จังสี่แล้วย่ำไม่เฮ็ดบ่เฮ็ดไม่ย่ำ
จักตอนแน่บอล
โอละนอมาเด้อฝัน
บ่ให้เฮ็ดบ่ได้พากันเฮ็ด
เอ้ยอย่าให้ใจ เลยไหล น้ำพัดจอ เวลาของความจน ไหล หลังตกมา ทุกวัน จังใดย่อมือขอฝัน อย่าให้ทาลมหลายเด้อ
นั่นดี
แค่ว่าร้องได้ไหมอย่าว่า
เราได้ท่อนเดียวค่ะ
เศร้าซะสูเศร้าซะ
ไหน
โอ้ละเนาะ มาเด้อฝัน
แมงโก้ร้องได้ไหมแมงโก้ไม่ได้ร้องได้ไหม
มันไม่พอเดี๋ยวเสียเพลงน้องเดี๋ยวเพลงน้องจะเสียหายเดี๋ยวเพลงน้องจะเสียหาย
โอเคทุกคนฝากกดติดตามด้วยนะครับ
ฝากไปปั่นวิวให้กับฟิวนะ